โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้าใหม่นะผมเป็นกิจกรรมชุดรวมโหวตนะผมตามคำเรียกร้องนั่นเองนะครับผมจะมีอะไรมาบ้างจะมาแบบไหนจะหมดเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับทุกคน โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv อีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้าใหม่นะครับผมเป็น กิจกรรมรวมชุดหรืออะไรนี่แหละนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับทุกคน ก็ได้ไปดูแล้วผมพี่ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปของพี่ต่อไปด้วยแล้วกันนะทุกคนถ้าผมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน สำหรับวันนี้นะทุกคนก็จะมีกิจกรรมนะครับผม อันนี้มีเติมปุ๊บรับปั๊บเนาะก็เป็นกิจกรรมผมชุบรวมโหวตนะครับผมตามคำเรียกร้องนั่นเองนะครับผมตู้นี้สามารถใช้โทเค็นสากลได้ด้วยนะครับทุกคนก็สามารถใช้ได้หลายตู้นะครับผมแล้วก็ กิจกรรมนี้นะผมจะมาตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคมนะครับผมถึง 3 มกราคมเลยทีเดียวเชียวนะครับก็จะมีชุดอะไรบ้างครับผม ก็ใน ชุดนี้นะผมจะมาในรูปแบบของกาชารังผึ้งนั่นเองนะครับผมก็จะมีแพ็ค Golden Heng นะครับผม ชุดพวกนี้นะครับทุกคนนี่ ชุดพวกนี้นะครับผมจะมีสี เหลืองสีสีทองสีม่วง นะครับผมแล้วก็จะมีสีอันนี้นะครับ ก็แล้วก็ชุดเป็นแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไร Infernal นะครับผม Infernal Kansas หรืออะไรสักอย่าง อันนี้จะเป็นแยกชายแยกหญิงนะครับผมแต่ว่าชุดนี้จะใส่ได้ทั้งผู้ชายและก็ทั้งผู้หญิงเลยนะครับ ก็อันนี้199โทเก้นนะครับผมแล้วก็นี่159โทเก้นชุดนี้เท่อะ แล้วก็อันนี้159 159เหมือนกันนะครับทุกคน ชุดอันนี้มัน พี่ว่ามันไม่ work ก็ไหวจริงๆนะ399โทเก้นมัน รู้สึกว่ามันเปลืองเกินไปนะครับผมกับชุดนี้นะครับผมพี่ว่ามันไม่เท่ว่ะ นะครับผมพี่ขอเอาเป็นแค่ชุด สีแดงนี้ละกันนะครับทุกคนแค่199โทเก้นเนาะทุกคนคิดว่ายังไงครับทุกคนน้องๆคิดว่ายังไง เนี่ย ชุดผู้หญิงยังเท่อยู่นะแต่ว่าชุดผู้ชายไม่เท่เลยนะครับพี่ขออนุญาตไม่เอานะครับ จะเอาเป็นชุดนี้แล้วกันนะครับทุกคนนี่อันนี้ หรือไม่ก็อันเนี้ยก็เท่นะครับทุกคน เอามันเอาไปใส่กับชุดอื่นได้ไง เนาะทุกคนคิดว่าไงนะครับคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะทุกคน ชุดนี้ก็เท่นะครับ159 199อันเดียวนะครับทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวมาจัดกันเลยดีกว่าทุกคนตอนนี้พี่มี27โทเค็นแล้วนะครับผมก็ 1ครั้ง คือ5โทเค็น1ครั้ง15เพชรนะครับผม150ครั้งนะครับผม10บวก1ครั้ง150เพชรพูดผิดนะครับทุกคน โอเคมาขอจัดเลยแล้วกันนะครับทุกคนขอ สุ่มเลยแล้วกันมา ป่ะทุกคนครั้งแรกนะครับผม ปึ้ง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  มาดูว่าชุดอื่นจะออกไหม นะครับผมมา25นะครับผม อ่ะ28นะครับผม ปึ้ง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 2ออก2ออก4ไปฮะ มีจะออก200หรือเปล่า มีออก200หรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับ19นะครับ ก็ต้องออกชุดก่อนก็ดีไปนะครับผมจะได้ไม่ต้องแบบไปแลกนะครับ โอเคไป ตอนนี้ขาดอีกไม่กี่โทเค็นนะครับผมก็จะได้ละ ปึ้ง114แล้วครับทุกคน19โอเคน่าจะได้แล้วล่ะทุกคน ก็นะครับผมไอ้199นี่หว่า คือ399พี่ว่ามันแพงเกินไปกับชุดกับความสวยของชุดนะทุกคนก็นะครับผมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามัน สวยไม่สวยนะครับทุกคน แต่พี่ไม่ชอบอะทุกคนมันไม่เท่อะทุกคน199ต้องการ199นะครับทุกคน หรือว่าชุดอื่นจะออกก่อนหรือเปล่า <coughs> อ่ะ ยังไม่พอนะครับผมอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับทุกคน ซึบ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  ไม่ออกเลยฮะ <laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่ไปแลกนะครับผมเป็นชุดนี้แล้วกันนะครับทุกคน Infernal นะครับผมคานิซา สหรือเปล่านะทุกคน โอเคทุกคนพี่ก็ได้มาแล้วนะผมเป็นชุด Infernal นะครับผมก็ นี่โคตรเท่เลยครับทุกคน นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวลองไปใส่ให้ดูนะครับทุกคนใส่เลยแล้วกันนะครับทุกคน มา ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมมีในส่วนของเสื้อนะครับผม กางเกงเนาะแล้วก็ รองเท้านะครับจะมีเอฟเฟกต์นะครับ หัวก็มีเอฟเฟกต์นะครับทุกคนมีหน้ากากด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าไม่ใส่ หัวเป็นใส่เป็นหมวก F นะครับผมหรือหัวอันนี้ก็ได้นะครับ เข้าชุดอยู่นะเอาจริง มีเอฟเฟกต์กิ้งก่าออกมานะครับ นี่ เสื้อก็มีเอฟเฟกต์ ประมาณนี้ครับทุกคนก็ ที่หมดไปนะครับผมต้องสิ้นเท่าไหร่นะ1 1 5 3 4 8นะครับ หมดไป 1,500 เพชรนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับทุกคน กะไอชุดนั้นน่ะ300กว่าโทเค็นเนี่ย ไม่เท่เลยครับทุกคนนะครับแล้วแต่ทุกคนนะใครว่ามันเท่ก็คอมเมนต์ว่าเท่นะครับผมใครคิดว่ามันไม่เท่ก็ กันตามนั้นแหละครับทุกคน โอเคไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมพี่มา อันนี้ให้ดูนะครับผมโอเคเจอกันนี่ครับผม คืนนี้น่าจะมีกิจกรรมอีกมั้งนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มารีวิวให้ดูอีกแล้วกันนะทุกคนวันนี้บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ